สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Time Play Gatling กับผมคุณอานนท์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาจัดอันดับ 5 ตัวละครที่ไม่อยากให้ตายเลยกันครับ ก็ตัวละครทั้ง 5 ตัวนะครับ เป็นตัวละครที่ผมเนี่ยจะจัดมา เป็นตัวละครที่บอกได้เลยนะครับว่าตายแต่ว่าเราเนี่ยไม่อยากให้ตายนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าตัวละครทั้ง 5 ตัวจะมีตัวอะไรกันบ้างป่ะอันดับที่ 5 บิสกิต บิสกิตโตะเป็นตัวละครจากซีรีส์กันดั้ม Iron Blood Orphan เป็นทหารฝั่งเทกดัน บิสกิตโตะนะครับถือเป็นตัวละครที่ปรึกษาที่สำคัญของออก้าจะเรียกได้ว่ามือขวาเลยก็ได้ มิกะจะเป็นสายบู๊ส่วนบิสกิตก็จะเป็นสายบุญ ถือว่าเป็นตัวละครที่สำคัญในช่วงแรกของการเดินทางไปส่งคอร์เดเลีย บิสกิตโตะตายได้ยังไง ในตอนนั้นนะครับออก้ามิกะบิสกิตและคณะกำลังเดินทางออกจากเกาะของตะลุงนี่แหละ แต่ก็ได้ถูกกลุ่มของคาต้านะครับโชว์ skill การปะทะที่เหนือชั้นโจมตีสกัดไว้ แต่แทนที่คาต้านะครับที่มีจำนวน mobile suit ที่เยอะกว่า จะสามารถเอาชนะและกำจัดกลุ่มของเทกดันไปได้ กลับกลายเป็นว่าเจอมิกะและคณะนะครับโชว์ skill การปะทะที่เหนือชั้น เขาให้เล่นเอาคาต้าเนี่ยลนลานกันเลย แล้วเจ๊แกนะครับคิดไงก็ไม่รู้นะครับ ก็เลยพานไปไล่ฟาด Mobile Worker ที่มีออก้าและบิสกิตโตะอยู่บิสกิตนะครับด้วยความที่เป็นอัจฉริยะนะครับทำให้การขับ Mobile Worker แบบเฮ้ยมันขับภาษาอะไรวะเนี่ยทำให้ออก้านะครับพลัดตกจากตัวยานนะและบิสกิตเนี่ยที่ยังอยู่ใน Mobile Worker เนี่ยก็ถูกคาต้าฟาดเข้าไปแบบเต็มรักเลยครับทำให้บิสกิตเนี่ยตายไปในที่สุดนะครับบิสกิตเนี่ยถือเป็นตัวละครที่ถือว่าฉลาดรอบคอบนะครับแล้วก็รักพวกพ้องมากๆ แม้กระทั่งตอนที่เข้าตาจนเนี่ยก็สามารถใช้ไหวพริบช่วยออก้าไว้ได้นะครับแม่เศร้าจริง อันดับที่ 4 เซอร์เก้โรมานอฟ เซอร์เก้โรมานอฟนะครับเป็นตัวละครจากซีรีส์ Mobile Suit Gundam Double O ออกมาตั้งแต่ซีซั่น1 และไปตายเอาตอนซีซั่น2 เป็นตัวละครที่ถือว่าเป็นหนึ่งใน Ace Pilot ของฝั่งสหพันธ์เลย ถือได้ว่าฉากเปิดตัวของพี่แกเนี่ยไม่ธรรมดาเลยครับ พี่แกเนี่ยสามารถขับเที่ยเหลินนะครับรุ่น High Mobility นะก็เป็นตัวที่บินได้นั่นแหละ และใช้ท่า God Finger นะครับใส่กันดั้ม Exia ได้แบบดุจริงๆลุงคนนี้ อีกทั้งยังเป็นผู้ดูแลและถือว่าเป็นพ่อบุญธรรมของโซมาพิวลิสอีกด้วย ซึ่งโซมาพิวลิสนะครับเป็นหนึ่งในตัวละครพระนางจากซีรีส์นี้ แม่เฉียบ ในฉากสุดท้ายนะครับ พี่แกเนี่ยได้รับคำสั่งให้ไปเจรจากับกลุ่มก่อการรัฐประหาร ซึ่งกลุ่มที่ทำรัฐประหารเนี่ยจุดประสงค์ก็คือ ต้องการที่จะแฉการกระทำที่ชั่วร้ายและเลือดเย็นของเอลอ โดยการเข้ายึดสถานีวงโคจรต่ำ ซึ่งเหตุการณ์นี้ทั้งหมดก็บานปลายโคตรๆนะครับ ถึงขนาดที่ว่าเอลอเนี่ยดันไปยิงปืนใหญ่เลเซอร์พลาดไปโดนตัวเสาซะงั้นทำให้ระบบฉุกเฉินของเสาทำงานครับ โดยการปลดแผ่น pillar ด้านนอกที่ตัวเสาออก pillar ที่ถูกปลดออกมานะครับก็ได้ตกลงสู่พื้นโลกไง ในเวลานั้นนะครับทั้งทหารที่ดักรออยู่ด้านล่าง คาตารอน Celestial Being หรือแม้กระทั่งฝั่งเอรอเองเนี่ยก็ต้องเรียกว่าช่วยกันหยุดยั้งและก็ทำลายแผ่น pillar ก่อนที่จะตกลงสู่พื้นโลกนะครับ เพราะว่าด้านล่างเนี่ยก็จะมีในส่วนของเมืองที่มีประชาชนผู้บริสุทธิ์อยู่นั่นเอง ในกลุ่มของเอรอนะครับจะมีตัวละครที่ชื่อว่าอังเดรโรมานอฟซึ่งเป็นลูกของเซอร์เก้นั่นแหละ อังเดรนะครับถือว่าเป็นตัวละครฝั่งเอรอซึ่งคิดว่าฝั่งเอรอเนี่ยมันดีจริงๆนะครับผมมันทำอะไรเพื่อความสงบสุขของโลกจริงๆอะนะซึ่งพี่อังเดนะครับก็บังเอิญไปเห็นหุ่นเที่ยเหลินเถาจือที่กำลังหนีตายออกมาจากเสาพอดีเลย จึงเข้าใจว่านั่นอะคือพวกก่อการร้ายพอเหตุการณ์สงบลงนะครับก็พี่อังเดเนี่ยก็ได้ทำการโจมตีหุ่นเชี่ยเหลินเถาจือต่อทันที จนทำให้รู้นะครับว่านักบินเนี่ยก็คือพ่อตัวเอง เอ้ายังไง พี่แกก็ไม่ฟังเสียงพ่อแกละฮะได้ทำการเสียบนะฮะเที่ยวเหลินเถาจือเป็นที่เรียบร้อยนะฮะผมบ้าจริงๆเลยนะฮะทั้งที่พี่เซอร์เก้เนี่ยโดนเขาวานมาแท้ๆนะฮะไม่ได้มีส่วนอะไรเกี่ยวกับการรัฐประหารอะไรทั้งนั้นเลยนะฮะแต่ว่าก็ต้องมาตายนะครับผมแถมตายด้วยฝีมือลูกตัวเองอีกแม่เศร้าจริงๆมาสเตอร์เอเซียนะครับอาจารย์ของโดมอนครัชพระเอกของภาคกันดั้ม G Fighter หรือมาสเตอร์เอเซียถือได้ว่าเป็นตัวร้ายตัวสำคัญของเนื้อเรื่องนี้เลยก็ว่าได้รวมถึงเป็นตัวละครที่คอยผลักดันให้โดมอนหรือพระเอกของเรานะครับบอกได้ว่าทำให้แข็งแกร่งขึ้นด้วยอีกต่างหากกับประโยคที่ว่า ในฉากเปิดตัวของมาสเตอร์เอเซียนะครับบอกได้เลยนะฮะว่าดุมากๆดุยังไงดุขนาดที่ว่าพี่แกมาตัวเปล่าเนี่ยถึงกับสามารถโชว์ skill การปะทะที่เหนือชั้นกระทืบเดดอาร์มี่ด้วยมือเปล่าได้เลยอย่างดุนอกจากนี้นะครับมาสเตอร์เอเซียเนี่ยถือเป็นแชมป์กันดั้มไฟอีกด้วยถามว่าเก่งขนาดนี้ตายได้ยังไงนะครับและรวมถึงว่าทำไมตัวละครตัวนี้เนี่ยถึงไม่น่าตายนั่นก็เพราะว่าถึงมาสเตอร์เอเซียนะครับจะเป็นตัวร้ายแต่ทั้งหมดเพราะว่ามาสเตอร์เอเซียเนี่ยต้องการที่จะช่วยโลกที่กำลังจะตายนั่นเองมาสเตอร์เอเซียนะครับต้องการจะฟื้นฟูโลกใบนี้นะครับด้วยเดวิลกันดั้มแต่เนื่องด้วยร่างกายที่บอกได้เลยว่าเริ่มจะโรยลาละเพราะแก่มากละทำให้ไม่ได้ถูกรับเลือกขึ้นไปขับหรือถูกเดวิลกันดั้มปฏิเสธนั่นแหละมาสเตอร์เอเซียนะครับก็เลยได้เข้าทำงานเป็นผู้ช่วยของเดวิลกันดั้มซะเลยเพราะว่าหวังจะใช้พลังของเดวิลกันดั้มนะครับกำจัดมนุษย์ที่เป็นต้นเหตุของการทำลายสิ่งแวดล้อมของโลกลงไปซึ่งในศึกสุดท้ายของกันดั้มไฟนะครับหลังจากที่โดมอนเนี่ยได้ทำการโชว์ skill การปะทะที่เหนือชั้นพังน้องเดวิลกันดั้มลงไปนอนกับพื้นได้เป็นที่เรียบร้อยก็ได้ทำการโชว์ skill การปะทะที่เหนือชั้นต่ออีกรอบกับอาจารย์อย่างมาสเตอร์เอเซียซึ่งโดมอนนะครับก็ได้รับรู้ถึงความโศกเศร้าเสียใจของอาจารย์ผ่านการดวลหมัดรวมถึงเหตุผลต่างๆของมาสเตอร์เอเซียทำให้โดมอนนะครับเริ่มจะเข้าใจอาจารย์ของเขามากขึ้นและได้ทำการสั่งสอนอาจารย์ของเขาไปว่ามนุษย์เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของโลกเหมือนกัน ทำให้มาสเตอร์เอเชียนะครับเหมือนจะคิดได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ทันแล้วไงเพราะว่าเมื่อการต่อสู้จบลงนะครับทุกคนก็ได้ปรับความเข้าใจกันแต่ดูเหมือนว่ามาสเตอร์เอเชียเนี่ยจะมาได้เท่านี้ครับมาสเตอร์เอเชียนะครับหลังจากจบการต่อสู้ก็ได้ตายลงอย่างสงบในอ้อมแขนของศิษย์รักอย่างโดมอนนะครับซึ่งผมก็แอบคิดนะครับว่าถ้าโดมอนเนี่ยเขาเข้าใจอาจารย์ของเขาได้เร็วกว่านี้สักหน่อยนะครับคือเร็วก่อนที่จะถึงศึกสุดท้ายของกันดั้มไฟท์น่ะผมเชื่อว่ามาสเตอร์เอเชียนะครับน่าจะมีบทสรุปที่ไม่ได้เป็นแบบนี้หรือเปล่าอาจจะดีก็ได้อาจจะไม่ต้องตายก็ได้นะครับ อันดับที่ 2 Lock On Startos Lock On คนแรกนะครับเป็นพระรองจาก Mobile Suit Gundam 00 ภาคแรกกับประโยคคลาสสิกที่ว่า
จะส่งแล้วนะ
ตัวนี้นะครับผมขอไม่เล่าความเป็นมาเยอะเพราะว่าบทของเขาเนี่ยมันมีเยอะจริงๆขึ้นแท่นพระรองของภาคนี้เลยก็ว่าได้ดูเหมือนจะเป็นตัวละครที่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้มากที่สุดในกลุ่มของกันดั้มไมสเตอร์4คนและเหมือนจะเป็นตัวละครที่คอยแนะนำและเตือนสติเพื่อนๆคนอื่นๆเสมอในฉากสุดท้ายนะครับหลังจากที่ล็อกออนเนี่ยได้เป็น sniper ตาบอดละก็ได้ทำการขับ GN Arm นะครับไปตบทหารฝั่งโลกนะฮะโดยที่ยังไม่ได้ทันทำอะไรมากนะครับก็เจอบังลีเนี่ยมาพร้อมกับหุ่นกันดั้มโทนสไวนะครับขับมาขวางด้วยแฟงของกันดั้มโดรนนะครับทำให้สามารถทำลาย GN Arm ได้อย่างง่ายดายบวกกับการที่ว่าล็อกออนเนี่ยที่ขับดิวดาเมสซึ่งเป็นหุ่นที่เน้นการโจมตีระยะไกลมากๆทำให้เสียเปรียบครับทางด้านล็อกออนเนี่ยก็ไม่ยอมนะฮะเพราะว่ารู้ว่าบังลีเนี่ยเป็นคนที่มีเอี่ยวกับการตายของครอบครัวในอดีตทั้งสองก็เลยโชว์ skill การปะทะที่เหนือชั้นกันแบบโคตรดุแต่ถ้าว่านะครับก็เป็นทางด้านของฝั่งอาลีอัลซาซีนะครับที่สามารถทำลายกันดั้มดิวดาเมสลงได้หลังจากนั้นล็อกออนเนี่ยที่เหมือนจะไม่ไหวแล้วก็ได้ทำการสั่งฮาโลนะครับให้นำซากของดิวดาเมสเนี่ยและเตาพลังงานกลับไปที่ยานปาโตเลไมออสส่วนทางตัวของล็อกออนเองเนี่ยก็ได้ทำการถอดไกบังคับการควบคุมการเล็งยิงของดิวดาเมสออกมาและได้นำไปเชื่อมต่อเข้ากับซากปืนของ GN Arm ที่ลอยอยู่บริเวณนั้นพอดีไม่รู้ว่าลอยอยู่ได้ยังไงนะซึ่งการกระทำอย่างนั้นเนี่ยก็คือล็อกออนเนี่ยต้องการจะยิงครั้งสุดท้ายนะครับโดยการควบคุมปืน GN Arm ยิงใส่อาลีอัลซาซีนั่นเองซึ่งการยิงครั้งสุดท้ายของล็อกออนเนี่ยก็เกือบดีครับทว่าบังลีเนี่ยรู้ตัวซะก่อนทำให้นอกจากจะไม่สามารถจัดการกับบังได้แล้วเนี่ยตัวปืน GN Arm เนี่ยที่ล็อกออนใช้ยิงแล้วก็ใช้ยืนอยู่เนี่ยก็ได้ถูกโจมตีกลับมาทำให้ระเบิดนะครับซึ่งถ้าระเบิดรอบเดียวเนี่ยมันก็คงจะเศร้าน้อยไปนะครับมันจะต้องมีการระเบิดรอบแรกไงให้คนดูลุ้นนะครับผมว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะรอดหรือเปล่าซึ่งหลังจากการระเบิดรอบแรกนะครับตัวของล็อกออนเนี่ยก็ได้ลอยเท้งเต้งอยู่ในอวกาศนะครับซึ่งเซซึนะเนี่ยก็เห็นพอดีแล้วก็จะเข้ามาช่วยนะครับแต่พอเข้ามาได้ในระยะหนึ่งนะครับเจ้า GNR เนี่ยก็ได้ระเบิดรอบ2นะครับทีนี้ล็อกออนก็ซีมองเท่งไปแบบน่าเสียดายนะครับก็เป็นฉากที่เล่นกับคนดูได้ดีจริงๆแหมใจร้ายจัง กับตัวละครอันดับที่1นะครับสำหรับผมเนี่ยเป็นฉากที่ดูกี่ทีก็รู้สึกแย่มากๆสำหรับตัวละครสายโดนัทอย่างมาริดาครูซมาริดาครูซนะครับเป็นตัวละครจากกันดั้มยูนิคอร์นหุ่นประจำตัวก็คือกษัตริยา พูดถึงตัวละครที่ไม่อยากให้ตายเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยจะต้องโหวตนางมาเป็นคนแรกแน่นอน เพราะว่าบทบาทของนางนะครับผมนอกจากการโชว์ skill การปะทะที่เหนือชั้นที่สุดยอดโคตรๆแล้ว ตัวละครนี้นะครับยังเป็นตัวละครที่เป็นเหมือนกับ character พี่สาวของบานาชดีๆ เลย ทั้งปลอบใจทั้งให้คำปรึกษากับบานาชนะครับพระเอกของซีรีส์เป็นตัวละครที่คอยช่วยเหลือบานาช เรียกกันได้ว่าช่วยเหลือกันตายไปแล้วยังช่วยกันอยู่อีกอะขนาดว่าในขณะที่มาริด้านะครับได้ตายลงไปแล้วเนี่ยนางก็ยังมาในรูปแบบของฟอสซึ่งฟอสของนางเนี่ยก็จะคอยชี้นำคนในสนามรบนะครับโดยเฉพาะกับตัวอาโรเดหรือมิเนวาซาบี้นางเอกของเรื่อง ซึ่งสิ่งที่ฟอสของมาริด้าเนี่ยได้บอกกับมิเนวานั่นก็คือให้อยู่ข้างๆบานาชนั่นเองครับ อีกเรื่องก็คือตั้งแต่ช่วงกลางเรื่องเป็นต้นไปเนี่ยมาริด้าเนี่ยถือเป็นตัวละครที่ถูกกระทำเยอะมากๆนะครับถ้าจาก flashback เนี่ยก็จะเห็นว่านางเนี่ยได้ถูกทำร้ายแบบทั้งร่างกายแบบอย่างหนักเลย แล้วในส่วนของ part ตั้งแต่กลางเรื่องเป็นต้นไปเนี่ยก็จะมีการทำร้ายนางในด้านของจิตใจในด้านของสมองอะประมาณนั้นนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับตัวเราเนี่ยที่เป็นคนดูเนี่ยเอาใจช่วยตัวละครตัวนี้นะครับให้เจอกับบทสุดท้ายแบบ good end นะครับผมแบบชื่นมื่น แต่ทว่าก็จบอย่างที่เห็นครับ ซึ่งนางเนี่ยก็ได้ทำการขับหุ่นกษัตริยาเวอร์ชัน repair ไปขัดขวางกันดั้มแบนชี ซึ่งตอนนั้นเนี่ยดูเหมือนว่ารีดี้เนี่ยจะสติแตกครับ และเข้าต่อสู้กับยูนิคอร์นลูกเดียว กษัตริยานะครับก็ได้เข้าไปขัดขวางไม่ให้กันดั้มแบนชีนะครับมาทำการขัดขวางกันดั้มยูนิคอร์นในศึกสุดท้ายครับ และในฉากสุดท้ายนางก็ได้ถูกกันดั้มแบนชีจัดการไปเป็นโดนัทเป็นที่เรียบร้อย นกมึง ก็จบไปแล้วนะครับกับ 5 ตัวละครที่ไม่อยากให้ตายเลย ซึ่งจริงๆ แล้วตัวละครเนี่ยในจักรวาลของกันดั้มเนี่ยจริงๆ มันก็มีหลายซีรีส์นะ มันมีหลายตัวละครเลยที่กล้าพูดเลยนะครับผมว่าไม่อยากให้ตาย น่าจะมีตัวละครพวกนี้อยู่อีกเพียบนะครับผมสำหรับใครที่มีตัวละครประมาณนี้ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ แล้วถ้าเกิดว่ามันยังไงอาจจะมีภาค 2 เพราะว่ามันยังมีตัวละครแบบนี้อีกเพียบไงอย่างที่บอกสำหรับวันนี้นะครับผมก็ฝากช่อง TimePlay Gatling กันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ว่าไปนะครับผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ